ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณในฐานะผู้จัดการทีมไหม คุณรูเบน
มันก็พูดยากนะครับ แต่เสียงของสองประตูสุดท้าย มันสุดยอดจริง ๆ มันเป็นอะไรที่เราจะเก็บไว้ในใจไปอีกนาน มันรู้สึกดีมาก แต่พอจบเกมเราผ่านเข้ารอบรองก็จริง แต่ยังไงก็ต้องชนะให้ได้ ถ้าเข้ารอบรองแล้วไม่ชนะ มันก็รู้สึกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิกับรอบต่อไป แล้วก็พยายามคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
ตอนที่ทีมตามอยู่ สองต่อ สี่ คุณรู้สึกยังไงครับ ยังเชื่ออยู่ไหมว่าจะกลับมาได้ หรือในใจลึกๆ ก็คิดว่ามันยากครับ
มันก็รู้แหละว่ายาก แต่ก็พยายามปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง พยายามกระตุ้นนักเตะ พยายามส่งพลังให้ทีม ในสนามนี้กับสโมสรนี้ มันมีความรู้สึกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้ววันนี้มันก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นไปได้แบบนั้นครับ
ตอนที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย คุณแยกตัวออกจากสถานการณ์พวกนั้นได้ไหม รู้ว่าคุณฉลองตอนจบ แต่ในช่วงเวลานั้น คุณรู้สึกยังไงครับ
ผมคิดว่านี่แหละ คือเหตุผลที่เรารักฟุตบอล ทุกๆ ความหงุดหงิดของโค้ชในตลอดทั้งฤดูกาล พอมีโมเมนต์แบบนี้มันก็รู้สึกว่าคุ้มแล้ว แต่พอจบเกมเราก็ต้องใจเย็นลง แล้วก็เริ่มคิดถึงเกมวันอาทิตย์ ต้องเช็คความพร้อมของนักเตะ เพราะเราต้องมีสมาธิกับยูโรปาลีกต่อ
เห็นด้วยนะครับ คุณคงอยากให้มันจบแบบง่ายๆ ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ใช่ไหม แต่ตอนจบแบบนี้มันเติมพลังให้คุณแค่ไหน เพราะถึงพรีเมียร์ลีกจะสำคัญ แต่ยูโรปาลีกก็สำคัญกว่าเยอะ
โมเมนต์แบบนี้ช่วยได้เยอะครับ โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ยากแบบนี้ มันช่วยสร้างความผูกพันระหว่างแฟนบอลกับนักเตะ แล้วเราก็ลืมเรื่องแย่ๆไปได้บ้างสักพัก แต่พรุ่งนี้เราต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง ต้องดูว่านักเตะพร้อมไหม บางคนอาจจะต้องพักเพราะเสี่ยงเจ็บ ถ้ามองดูฤดูกาลนี้สิ่งที่สำคัญสุดๆ ก็คือการแยกแยะให้ชัดว่าเราต้องทำอะไรต่อ
ขอบคุณงามๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับ ก็ขอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับ Gizmo นะครับเขามีกว่า สิบสาม สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์มลำโพงบลูทูธพัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี สองเก้าเก้า ทุกอย่าง สองเก้าเก้า จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆสำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ
ตอนพักครึ่งช่วงต่อเวลา คุณพูดอะไรกับนักเตะบ้าง ตอนนั้นตามอยู่ ส สี่ แล้วหลายคนก็ดูหมดแรงไปแล้วนะ
ตอนนั้นเราปรับตำแหน่งกันครับ ชัดเจนเรื่องตำแหน่งของแม็กควาย พยายามให้คาเซมิโร่ขึ้นใกล้กรอบเขตโทษ ให้เมสันเมาท์อยู่จุดที่ครอสบอลได้ แล้วก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่า แค่ยิงได้ลูกเดียว ทุกอย่างก็เปลี่ยนได้ ก็พยายามผลักดันทีม แต่แน่นอนว่ามันเป็นช่วงที่ยาก แล้วเราก็ต้องมีโชคช่วยนิดหน่อย ซึ่งวันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบนั้น
คุณคิดว่าเราจะได้เห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์เล่นแบบนี้อีกไหมครับ วันนี้เขาขึ้นไปเล่นหน้าแล้วทำได้ดีมาก แล้วด้วยสภาพทีมตอนนี้ กองหน้าก็มีจำกัด
ถ้าเป็นเกมปกติคงไม่ครับ แต่ในสถานการณ์แบบนี้มันสำคัญจริง ๆสำหรับผม พอส่งแม็กไกวร์ไปเล่นหน้า ผมไม่ได้มองว่าเขาเป็นกองหลังอีกต่อไป แต่เป็นคนหนึ่งในกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้าม ถ้าเขาทำได้ดีตรงนั้น เขาก็คือกองหน้า มันแค่การเอาจุดเด่นของแต่ละคนมาใช้ให้ถูกเวลา
คุณจะต้องเจอกับทีมแอตเลติกบิลเบาในรอบรอง คิดยังไงกับการเจอกันครั้งนี้ครับ คุณรู้จักทีมนี้แค่ไหนเอ่ย
ผมเคยเจอพวกเขาตอนพรีซีซั่นสมัยอยู่สปอร์ติ้งครับ ก็พอรู้จักบ้าง แน่นอนว่าตอนนี้มันต่างจากตอนนั้น พวกเขาเล่นบอลเท้าดีมาก โดยเฉพาะปีกสองข้างที่อันตราย เราจะมีเวลาศึกษารายละเอียดของทีมนี้อีกเยอะ แล้วก็ต้องเน้นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้น เพราะถ้ามองทีมเราโดยเฉพาะช่วงท้ายครึ่งหลัง หลายคนดูเหนื่อย ผมรู้สึกได้เลยว่าบรูโน่แฟร์นันเดสเหนื่อยมาก ผมอาจต้องระวังเรื่องส่งเขาลงในเกมก่อนหน้านี้ และเกมถัดไปในยูโรปาลีกผมจะพยายามจัดการให้ดีครับ ไม่สัญญา แต่จะพยายามนะครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.